อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม raycity Serve Rebirth นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็ได้ ไอ ดี น้องน้องเบียร์นะ ก็ให้ยืม ไอ ดีมาเล่นนะครับผมก็ โอเคครับผมคุณน้องเบียร์มากนะครับผมเป็นอ่ามาโดยรถเทสลานะครับผมนี่นะ เทสลานะผมอืม ไม่รู้ว่าแก๊งเขาแก๊งอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็คือเทสลาแน่นอน มาในเทอร่าเทสลานะครับผมก็แต่งแบบสวยๆเลยครับประมาณนี้เลยบวกสิบเอ็ดด้วย status ก็ นี่เลยครับ status เนาะ rate หนึ่งหกเจ็ดนะครับ max หนึ่งหกสอง boost O สิบสี่จุดแปด torque ร้อยยี่สิบแปดแล้วก็ boost power สี่สิบจุดหนึ่งแล้วก็ max เอส พี ยี่สิบเก้าเลยนะครับผม ท่อก็นี่เลยตามนี้เลย ปกติเครื่องก็สามหก สามหกสามสี่เก้าร้อยนะน่าจะลอง top นะครับแล้วก็มีอ่า silver ด้วย สายลัก silver มีเกียร์บงนะครับ อ่าใส่เป็นล้อเซตสามหกสิบสองนะแล้วก็มีหัวบกหก ป้ายบกห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเลยดูเห็นไหมความสวย ก็ประมาณนี้เลยครับไม่แต่งสองไม่มีอะไรครับผมก็ใส่ ชิวๆโอเควันนี้เราก็ตามสัญญา เราจะมาวิ่งอ่า part สองของ อาร์ ซี วัน นะครับผม part สองของ อาร์ ซี วัน นะครับผมก็ จะเป็นเซตเซต speed โอเคนะ เซต speed ผมให้ดูนะเซต speed เป็นยังไง อ่าเซต speed นะครับผมมันจะเป็น speed นะนี่เลย เซต speed อ่า speed เขียนไงวะ E A ใช่ปะ E D อ่านถูกปะ มันจะมีทั้งหมด มีทั้งหมดห้าตัวนะครับแต่ผมหาได้แค่สี่ตัวนะอีกตัวหนึ่งก็หาไม่เจอจริงๆครับ จะมีกระจังหน้านะผมหนึ่งตัวฝากระโปรงครับ อีกหนึ่งตัว ฝากระโปรงหนึ่งตัวแล้วก็มีเนี่ยดูวิงมันมีอยู่แล้วแหละเฮ้ย จะบอกว่าผมเขียนผิดอ่ะ speed ไม่ใช่เหรอ เซต speed ของอาร์เซวันนี่ไม่มีใครวิ่งเลยเหรอวะเพื่อนใช่ปะ คนเซต speed ของอาร์เซวันนี่ไม่มีใครวิ่งเลยวะ อย่าบอกนะไม่มีใครวิ่งเลยอ่ะ เฮ้ยจริงวะเนี่ย เซต speed นี่ไง สาม เอ็ม อะ speed เซตนี้เลยนะเซต speed แต่ผมเขียนเขียนดิ อ่าเขียน R ข้างหลังก็ได้ R A R A C R A C อ๋อเขียนตัวใหญ่ด้วย R A C อ่ะโอเคเซต speed นะครับ มันจะได้ทั้งหมดสี่ห้าชิ้นส่วนเลยมันจะมีไฟท้ายไฟหน้านะครับผมนี่ไฟท้ายไฟหน้า ก็โอ้โหเป็น M นะครับผม ไฟท้ายเป็น M นะครับผมฟาร์มอ่ะแต่คือผมไม่มีจุดนี้ผมไม่มีหาไม่เจอนะจุดเนี้ย จุดนี้คือผมไม่เจอหาไม่ได้ครับ คือไฟท้ายผมมีจุดหนึ่งนะครับผมกระจังหน้ามีจุดหนึ่งกระจังหน้าเป็น M เหมือนกันครับผมกูรัก M ใหม่ย่าเอาเรื่อง ฝากระโปรงมีจุดหนึ่งนะแต่ก็ไม่มีขายหลังคาอีกจุดหนึ่งก็คือเป็น M แน่นอนอ่ะชิ้นหนึ่งอ่ะ โอเคนะแต่วันนี้เราจะมาเริ่มที่ฝากระโปรงนะครับผม ฝากระโปรงก็คือตัวนี้เลยนี่ ซอรี่ซอรี่นักนักนักเรียนดีเด่นนะอยู่ตรงนี้ไหนตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงอ่าตรงโค้ดตรงโค้ดนะเนี่ยมุมนี้เลยโค้ดอยู่นี่ใช่ไหม นี่โค้ดอยู่นี่โอ้โค้ดอยู่นี่มุมนี้เลย โอเคครับผมเราเริ่มกันเลย let's go ผมวิ่งแค่ตาเดียวครับผมวิ่งแค่ตาเดียวพอนะครับ เออรถเขานะนี่รถรถเบียวโคตรแรงอ่ะดูดิยกหน้าเหินอ่ะ อุ้ยวิ่งสามหกอ่ะวิ่งสามหกเจ็ดอ่ะ สามหก อืมสามหกสามหกเก้านี่หว่า โอเคนะผมอันนี้คือเป็นอันนี้คือที่ผมวิ่งอยู่นะเป็นอ่าฝากระโปรงนะ คนฝากระโปรงของเซสปีดนะหลัก M อ่ะโคตรแพงอ่ะ ไปครับผมรถก็เสียหมดวิ่งดีๆดีเฮ้ย ถ้าถ้าโดนกบทีก็โอ้โหหลัก โดนกบทีก็ประมาณสามเก้าได้ครับรถเขาแรงจริงครับ คนครับผมจังหวะนี้ โอ้โห อุ้ย ครับไม่อยู่อ่ะเพื่อน ไปครับจังหวะนี้ อ่า ไป ตกไปจุดแรกของเรา เลยจุดวะเฮ้ย นะครับดูยาวครับ ก็มัน ตกยากอยู่แล้วนะครับคำว่าจุด drop มันก็ต้อง drop นะครับมันไม่ได้ตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วแต่ดวงใครนะไม่ใช่บอกว่าวิ่งตาเดียวแล้วตกเลยไม่ใช่นะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ คนยับยับเลยว่ะ มาครับถึงจุดแรกแล้วครับมายังไงเบ๊ะ ไม่ใช่ฝากระโปรงครับผมมันเป็นฝากระโปรงของใครก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับจุดแรกก็ผ่านไปแล้ว หนึ่งจุด ต่อไป ต่อไปเป็น จุดที่สองเดี๋ยวไปดูกันเลยครับจุดที่สองอยู่ตรงไหนครับ let's go อ่ะทุกคนโอเคครับผมก็ถึงแล้วครับจุดที่สองของเรานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลย นะ ที่อ่าที่ดีเด่นนะครับอยู่ตรงอ่าอยู่ตรงนี้เลยนี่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  อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ข้างล่างนะผมซันอ่าซันซูนะตรงนี้เลย เห็นปะ ตัวนี้จะ drop เป็นนะครับจะ drop จะ drop เป็นกระจังหน้านะราคา เอ็ม แปด นะครับตัวนี้นะราคา เอ็ม แปด นะไม่รู้ว่าขายออกหรือเปล่านะ ราคา เอ็ม แปด พัทสองเซสปีดของเรา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะผ่านไหมอู้รถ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 ยกรถยก ที่รถบังคับไม่อยู่เพื่อนทุกคนอู้ แล้วเขาไม่อยู่ครับรถลอยครับเบาจัด โอ้โหชนไปดิรถจริงก็แตกอะพังอะโอ้โหดูดิดูรถยกดิ รถยกเยเค ไปครับ ขับไม่อยู่นะเว้ยเฮ้ย โอ้โหแรงเกินอะ แรงเกินอะก็ขอบคุณนะที่อ่า เอามาให้ผมยืมเล่นนะโอ้โหชนอย่างเดียวเลยว่ะรถเขายังรถไม่ดีเขายังดีๆมาชนยับยับได้ไงวะเนี่ยก็ขอโทษเจ้าตัวด้วยนะครับผมผมวิ่งอาจจะไม่เก่งเหมือนเดิม แต่เขาวิ่งได้ไป ไปครับ นี่ลูกผมก็ตื่นแล้ว อันนี้ทำตอนเช้านะวันนี้นะจะอาจจะลงตอนทัก เอ้ยอาจจะลงวันไหนวะน่าจะลงวัน คลิปนี้อาจจะลงวันเอ่อวันจันทร์นะจันทร์อังคารนะครับไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าสะดวกลงตอนไหนนะผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยช่วงเนี้ย เฮ้ยชนยับเลยเว้ย ไปดูหน้ายกดิดูหน้ายกดิโอ้โห โอ้โห ไปครับจังหวะนี้ไปครับไปครับดิฟดิฟ ไปครับถึงแล้วครับจุดจุดที่สองของเราจะมาไหม เอาไหมฮึบโบ๊ะ กระจังหน้ามาแล้วครับทุกคน โอ้โห เป็นไง ไม่มีมั่วครับกระจังหน้าราคา เอ็ม แปด ครับผม ผมก็ให้เจ้าตัวไปเลยนะของอ่ะผมไม่เอานะครับ กระจังหน้ามาครับผมเป็นไงล่ะอ่ะโธ่เอ้ยนี่ ราคา เอ็ม แปด ครับตกครับครั้งเดียวตกเลยนะเอาดิเอาดิ เอาดิ ต่อไปนะผมต่อไปก็จะเป็น จุดที่สามเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่สามตรงไหน let's go อ่ะโอเคครับผมก็ ถึงแล้วนะครับจุดที่สามของเราก็ตัวนี้เลยเด็กชาย ไร้มโนธรรมนะครับผมก็นี่เลยอยู่ข้างบนบนนี้จะแรกอยู่ตรงนี้นะจุดที่สองจุดที่สามอยู่ข้างบนนิดนิดนึงครับนิดเดียว โอเคครับผมเราเริ่มเลยครับ ตกแน่นอนตัวนี้จะตกเป็นอ่าหลังคาของเซตสปีดนะหลังคานะทุกคน โอ้โหลูกร้อง หลังคาเซตสปีดนะผมก็ มาดูกันนะว่าจะจะมีอะไรไหมหลังคาของเรา ไปครับ โอ้ หลังคาโอ้วิ่งแดงแป๊ดวิ่งแดงแป๊ดเออ เลยจุดเลยจุดว่าเฮ้ยเลยจุดว่าโอ้โหเลยเลยเลยลืมดูลืมดูแผนที่นะ ไปไหนต่อว่าหลังคาเซตสปีดนะตอนนี้นะ คนก็ มาฟังก็ได้นะครับผมบอกเลยไม่รู้ว่าขายออกหรือเปล่านะ เอ็ม แปด เอ็ม เก้า อ่ะ ไม่รู้ว่าหลังคาไม่มีขายด้วยบอกเลยของหายากกว่าอาซีวันคุณขายเยอะป่ะเนี่ย มาครับผม คลิปนี้ลงไปก็คนจะฟาร์มเยอะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมแต่ก็ หายากนะเซตสปีดไม่ค่อยมีคนคนฟาร์มนะ คลิปนี้ไปผมก็จะบอกให้ทุกคนให้รู้นะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอสักสามสิบไลค์เหมือนเดิม สามสิบไลค์เหมือนเดิมเดี๋ยวมาทำเซตอื่นให้นะเซตคันอื่นก็คอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์จะเอาคันไหนนะ คอมเมนต์ได้ว่าจะเอาคันไหนนะครับ โอเคนะผมทำไปอ่าเยอะแล้วนะทุกคนก็ไล่ดูได้นะ อาสามห้าก็ทำให้แล้วนะครับผมโอ้โหเอเด็กก็ทำไปเยอะแล้วนะ ก็คอมเมนต์ได้นะผมว่าจะอยากให้ผมทำอ่า ให้ผมทำคันไหนต่อ มาไหมหลังคาของเรา สีน้ำเงินออกมา โป๊ะโอ้โหดำเมี่ยมเลยเป็นไง โอเคครับผมจะเราไปเจอกันจุดสุดท้ายนะครับจุดที่สี่ let's go อ่ะโอเคครับผมเราก็ถึงนะครับจุดที่สี่ของเราก็จะเป็นตัวนักแข่งขี้โม้สำนึกตัวนี้เลยที่เราเป็นไฟหน้านะแต่ไฟหน้ามันน่าจะไม่มีขายไงประเด็นน่ะ ใช่ไฟหน้าไม่มีขายนะครับ ไฟหน้ามีขายไหมไม่มีขาย โอเคครับผมก็ จุดที่สี่อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงอ่า ไอ เอฟ กล่องตรงนี้กลางเลยนะ ก็จะดับเป็นไฟหน้าของเทสปีดนะครับผม เรามาดูกันว่าจะตกหรือเปล่าเราตอนนี้เฮ้ยเราตกมาชุดหนึ่งก็โอเคนะผมว่าไม่ไม่ไม่เจ๊งนะ ถือว่าฟอร์มมาดีว่ะฟอร์มมาดีจัด โอ้โหรถรถมันแรงเกินบังคับไม่อยู่เว้ยผมไม่ไม่ได้ขับแบบไม่เคยขับแบบรถอย่างนี้นานไง มันขับไม่อยู่จริงนะ โอ้โห ผมต้องมาแบบต้องแบบนานๆจะมาเล่นอีกทีนึงนะ โอ้ชนอย่างเดียวรถเขาอย่างเท่ชนยับยับ เอาดิ มาเหอะอีกสักชิ้นได้ไหมอีกสักจุดอีกอีกสักจุดหนึ่งได้ไหมเผื่อให้ไอ้น้องเบียร์เอาไปสานต่อขายต่อได้อะไรอย่างนี้นะ พวกเครื่องพวกอะไรก็ผมก็จะไม่ขายนะให้น้องมันดูเอาเองให้น้องมันเคลียร์เอาเองนะ ไปครับยาวๆครับ โอ้โหถึงแล้วครับจุดสุดท้ายเราทุกคนจะมาไหม อาจจะจบไวหน่อยนะคลิปมันมันรถมันแรงนะรถมันแรงก็จะจบไวก็โอเคนะ มาดีครับทุกคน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  ปึ๊บ โบ๊ะเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไฟหน้ามานะครับผมหลักเอ็มอ่ะขายไปเถอะ โอ้โห ของจริงว่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมได้มาสองชิ้นนะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาดิผมไม่โม้ผมบอกเลยผมไม่โม้ ผมไม่เคยโม้นะครับผมบอกเลยในการทำคลิปนะในการวิ่งผมไม่มีวิ่งมั่วนะผมบอกเลย วิ่งก็วิ่งตกจริงนะครับ ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆผมวิ่งตกจริงแน่ๆครับผมตั้งแต่ชิ้นส่วนนะผมชุดแต่งนะครับ อะไรต่างๆที่ผมทำมาครับไม่มีมั่วนะครับผมมีข้อมูลแน่นอน ถ้าใครไม่เชื่อก็ ลองอ่าทักมาได้ผมผมส่งข้อมูลได้ได้นะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นไฟท้ายนะที่ผมบอกว่าผมหาไม่เจอนะ อ่ะไปท้ายตัวนี้เลยนะ ผมบอกว่าผมหาไม่เจอนะครับ เอ็น พี ซี ชื่อ เอ็น พี ซี ชื่อว่าเอ่อ เรียกว่าไงอ่ะมันชื่อว่าผู้ผลิตอุตสาหกรรมโปสเตอร์นะครับผมผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ โอเคนะทั้งหมดมีห้าจุดนะครับผมมีห้าจุดนะ ก็ ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ดาวน์โหลดได้นะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะผมก็ แปะลิงก์ให้แล้วเรียบร้อยก็มาเล่นกันได้นะครับผมเกมนี้นะ ก็เป็นเกมรถแข่งนะผมนี่นะ ก็ไม่มีมั่วแน่นอนครับจุดผมใครดูคลิปนี้ก็จะรู้ดีว่าผมไม่เคยวิ่งมั่วแน่ๆไม่อยากให้ข้อมูลมั่วๆผิดๆให้กับคนดูนะครับผมก็ ขอคนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมเหมือนเดิมครบสามสิบไลค์เดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกเพิ่มๆเรื่อยๆผมจะลงเรื่อยๆโอเคเนาะขอกำลังใจในการวิ่งหาจุดด้วยนะครับผมเพราะว่าผมหาจุดมันไม่ได้หาแบบง่ายๆเหมือนเหมือนที่ทุกคนหาทุกคนลองเอา เอ็น พี ซี ไปหาดูครับว่าที่ผมให้ไปหามันหายากไหมอ่ะผู้ผลิตอุตสาหกรรมโปสเตอร์นะครับ ผมวิ่งหาแต่ละจุดมันไม่ง่ายนะผมแล้วไม่มั่วด้วยนะ เออแล้วแบบตกจริงนะตกจริงนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลย ก็ขอสามสิบไลค์แล้วก็ช่องผมมันกดสมัครสมัครเป็นอ่าสมัครสมัครได้แล้วนะครับผม supporter นะสมัคร supporter ให้ผมได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจได้อีกขั้นหนึ่งนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มากดล่วงหน้าเลยโอเคนะครับผมก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับในการทำคลิป อาร์ ซี วัน Set Speed ก็จบลงแล้วนะครับสอง part หนึ่ง สองใครยังไม่ดู part ที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์รูปตัว i ไว้ขวามือนะครับผมขวามือนะ นี่เลยตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะเซตอะไรต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำให้นะ โอเคขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ